สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP UPDATE ค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากันนะคะว่าในช่วงนี้นั้นมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นกันบ้างคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาศรีมาค่ะติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube RMUTP LIVE เช่นเดิมเลยสำหรับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็เป็นช่วงเวลาของวันหยุดยาว3วันติดต่อกันเลยในช่วงวีคเอนด์นะคะซึ่งเป็นวันที่13ตุลาคมนะคะก็เป็นวันนวมินทรมหาราชค่ะตรงกับวันสิ้นพระชนม์นะคะเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่9ของเรานี่เองซึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะก็มีการจัดกิจกรรมขึ้นเช่นเดียวกันทางราชมงคลพระนครของเราก็ได้ไปร่วมพิธีค่ะวางพวงมาลาวันนวมินทรมหาราชวันที่ระลึกถึงพระมหารัชกาลที่9ผู้ยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะ รองศาสตราจารย์ดร.ณัฐโชติรักไทยเจริญชีพค่ะท่านรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและพัฒนาคณาจารย์ของราชมงคลพระนครได้นำคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรและก็นักศึกษาร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะเนื่องในวันนวมินทรมหาราชประจำปี 2566 ค่ะในโครงการสืบสานประเพณีและวันสำคัญณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครที่ศูนย์พาณิชยการพระนครและที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรถนนศรีอยุธยาเขตดุสิตกรุงเทพมหานครนี่เองค่ะ สำหรับความเป็นมาของวันนวมินทรมหาราชค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตามที่รัฐบาลได้ขอพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณและคณะรัฐมนตรีได้มีมตินะคะเมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมาได้มีการกำหนดชื่อค่ะวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ 13 ตุลาคมของทุกปีค่ะว่าเป็นวันนวมินทรมหาราชซึ่งก็แปลนะคะว่าวันที่ระลึกถึงพระมหาราชรัชกาลที่ 9 ผู้ยิ่งใหญ่และเป็นชื่อที่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณประธานเพื่อประกอบพระบรมราชวินิจฉัยโดยมีประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมาแล้วก็มีการเผยแพร่ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 2 ตุลาคมนี้ด้วยเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงนะคะพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ มาดูกันต่อนะคะที่ข่าวจากทางด้านของความร่วมมือนะคะระหว่างทางราชมงคลพระนครได้มีการหารือและก็สนับสนุนกีฬาซีเกมด้วยดร.ณปรพล รัศมีวัชรบุญค่ะท่านอธิการบดีของราชมงคลพระนครพร้อมด้วยผู้บริหารของมหาวิทยาลัยแล้วก็ผู้บริหารจากทั้ง8ราชมงคลนะคะได้มาร่วมการประชุมหารือกับคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะโดยมีพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยค่ะในพระบรมราชูปถัมภ์และประธานในการประชุมเพื่อหารือความร่วมมือทางวิชาการในการพัฒนากีฬาเพื่อความเป็นเลิศค่ะรวมถึงยังเป็นการสนับสนุนนะคะการเตรียมความพร้อมการเป็นเจ้าภาพการจัดมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 นะคะซึ่งก็จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคม ปี 2025 ค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะภายหลังจากการประชุมค่ะคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง 9 แห่งเพื่อนำไปจัดสรรให้กับนักศึกษาแล้วก็เยาวชนนะคะได้ใช้เล่นกีฬากันประกอบไปด้วยลูกฟุตบอล 70 ลูกค่ะลูกวอลเลย์บอล 130 ลูกลูกบาสเกตบอล 110 ลูกค่ะลูกเปตอง 100 ลูกนะคะแล้วก็ยังมีลูกตะกร้อ 100 ลูกค่ะแล้วก็ลูกเพกาบอลอีก 150 ลูกซึ่งงานนี้นะคะก็จัดกันขึ้นที่มูลนิธิโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนี่เองค่ะ มาดูกันต่อที่ข่าวจากทางคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนค่ะที่ได้มีการเข้าร่วมกิจกรรมแนะแนวการศึกษาในโครงการ7สีช่วยชาวบ้านสานฝันการศึกษาค่ะ สำหรับงานนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะที่ทางคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนของราชมงคลพระนครค่ะได้ไปเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ทางเรานะคะก็เลยอยากจะประชาสัมพันธ์ต่อให้น้องๆคุณผู้ฟังหรือว่าเด็กๆท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะเข้าเรียนต่อกับคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนสามารถมาร่วมงานในครั้งนี้กันได้ค่ะโดยขอเชิญชวนนะคะน้องๆค่ะนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนทั่วไปมาเข้าร่วมกิจกรรมและแนวการศึกษาในโครงการ7สีช่วยชาวบ้านสานฝันการศึกษานะคะซึ่งก็จัดขึ้นโดยช่อง 7 HD นั่นเองสำหรับน้องๆนะคะนักเรียนที่มีวุฒิม.6 ปวช แล้วก็ปวส สามารถมาร่วมงานนี้กันได้เลยนะคะพบกันที่บูธแนะแนวทางการศึกษาของคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนแล้วก็ที่พิเศษสุดๆที่อยากจะเชิญชวนน้องๆมากันเลยนะคะเพราะว่าในงานนี้เนี่ยมีการเปิดรับสมัครสอบแบบ Fast Track ด้วย สมัครปุ๊บรู้ผลทันทีเลยนะคะและยังมีการโชว์ผลงานของพี่ๆนักศึกษาที่เรียนอยู่จากคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนมาพบกับน้องๆเพื่อที่จะตอบข้อซักถามด้วยนะคะว่าเอ๊ะเรียนที่นี่แล้วนะคะมีดียังไงแล้วก็เรียนแล้วเนี่ยเป็นยังไงบรรยากาศการเรียนเป็นยังไงนะคะก็จะมีทั้งอาจารย์มีเจ้าหน้าที่นะคะมีพี่ๆนักศึกษารุ่นพี่มาคอยให้คำแนะนำมาพูดคุยกันเกี่ยวทั้งหลักสูตรนะคะแล้วก็มีการสัมภาษณ์ในงานด้วยซึ่งนอกจากทางบูธของราชมงคลพระนครแล้วนะคะก็ยังมีบูธแนะแนวการศึกษาจากสถาบันต่างๆนะคะมีบูธกิจกรรมแจกของรางวัลมากมายเลยพร้อมกับรับชมมินิคอนเสิร์ตจากนักแสดงของช่อง 7 HD ด้วยอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมงานนี้กันได้เลยนะคะไม่ใช่ว่าเฉพาะเด็กๆนักเรียนเท่านั้นแล้วนะคะผู้ปกครองประชาชนทั่วไปนะคะก็สนใจท่านไหนก็เข้ามาในงานกันได้เลยนะคะเพราะว่านอกจากจะมีกิจกรรมในแนวการศึกษาแล้วก็ยังมีกิจกรรมการแสดงของนักแสดงช่อง 7 มาให้เราได้ชมกันด้วยสามารถไปกันได้เลยนะคะวันพุธนี้ค่ะ18ตุลาคมตั้งแต่เวลา 14 น.ถึง 17 น.ที่ชั้น G ลานกิจกรรม MBK Avenue Zone A ศูนย์การค้า MBK Center ค่ะทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะอย่างที่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราก็บอกไปคร่าวๆแล้วนะคะว่าตอนนี้เนี่ยทางราชมงคลพระนครของเรากำลังเปิดรับสมัครนักศึกษากันอยู่ทั้งวุฒิปวช ปวส แล้วก็ม.6 ทีนี้เป็นอีกหนึ่งวุฒิที่น่าสนใจเช่นเดียวกันสำหรับผู้ที่มีวุฒิม.3 อยากจะเข้ามาเรียนสายอาชีพค่ะในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือว่าปวชนะคะทางคณะศิลปศาสตร์ราชมงคลพระนครค่ะก็กำลังเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่เช่นเดียวกันประจำปี 2567 นะคะก็จะเปิดรับทั้งแบบโควต้าแล้วก็แบบรับตรงเลยสำหรับน้องๆผู้ที่มีวุฒิม.3 นะคะหรือว่าเทียบเท่าเกรดเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไปค่ะและที่สำคัญหากว่าเป็นนักกีฬาเป็นนักกิจกรรมตัวยงนะคะบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะคะเพราะว่า เด็กๆที่จบวุฒิม.3 นะคะแล้วก็อยากเข้ามาต่อสายวิชาชีพกับคณะศิลปศาสตร์หากว่าเป็นนักกีฬาเป็นนักกิจกรรมเป็นผู้นำนักศึกษาเป็นนักดนตรีหรือว่าเป็นนักแสดงนะคะก็จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษเลยใครที่อยากเรียนสายวิชาชีพอยากแบ่งเบาภาระครอบครัวมาเรียนกับเราได้เลยนะคะที่ปวชคณะศิลปศาสตร์ราชมงคลพระนครค่ะซึ่งเปิดใน3สาขาวิชาด้วยกันนะคะก็ได้แก่สาขาวิชาการท่องเที่ยวจะมีการเสริมภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนไปด้วยสาขาวิชาการโรงแรมนะคะจะเสริมไปในด้านของภาษาอังกฤษแล้วก็สุดท้ายจะเป็นสาขาวิชาภาษาต่างประเทศค่ะก็จะเน้นกันที่ภาษาอังกฤษเสริมภาษาจีนแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นเติมเข้าไปด้วยนั่นเองหากว่าน้องๆหรือว่าผู้ปกครองท่านใดที่สนใจอยากจะให้น้องๆเนี่ยเข้ามาเรียนปวชกับทางคณะศิลปศาสตร์นะคะก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลักสูตรการเรียนการสอนรวมถึงบรรยากาศในการเรียนได้นะคะที่ว่าที่ร้อยตรีศาสตราเร่งไพบูลย์ค่ะรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา และหัวหน้าโครงการหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพค่ะที่หมายเลข 02 665 3777 ต่อไปที่ 8301 ได้เลย ซึ่งไม่ใช่แค่คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน แล้วก็คณะศิลปศาสตร์เท่านั้นนะคะที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเปิดรับสมัครอยู่ หากว่าใครที่สนใจทั้ง 9 คณะของราชมงคลพระนครของเราเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลย ผ่านทางเว็บไซต์ rmutp.ac.th นะคะ ก็จะมีเรื่องราวของรายละเอียดหลักสูตรต่างๆนะคะว่าเปิดรับวุฒิไหนม.ไหนบ้างเกรดเฉลี่ยยังไง แล้วก็หลักสูตรการเรียนการสอนของเราเป็นยังไงนะคะ เข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ rmutp.ac.th แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครในรอบแรกแล้วด้วย ใครที่มีเกรดมีคะแนนสนใจอยากจะเข้ามาเรียนอยู่แล้วนะคะ เข้าไปสมัครกันได้ผ่านทางเว็บไซต์ rmutp.ac.th เช่นเดียวกัน วันนี้หมดเวลาสำหรับฝนและ RMUTP Update แล้วนะคะ ครั้งหน้าจะพาไปอัปเดตเรื่องอะไรกันอีก อย่าลืมติดตามรับฟังกันด้วย วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ